สวัสดีครับ ผมมาทคุงนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน ดับเบิลยู อาร์ เก้า กันนะ ซึ่งด่านนี้ก็อย่างที่พูดไปแล้วในคลิปก่อนๆหน้านะครับว่า ด่าน แปด ด่าน เก้า ด่าน สิบ เป็นด่านที่ฟาร์มได้และน่าฟาร์มนะครับ ซึ่ง ด่าน เก้า ไอเทมที่เราจะฟาร์มได้จะเป็นตัว Polyester Pack นะครับ ใครที่ขาดใครที่ต้องการก็ฟาร์มได้นะ เพราะยังไงก็ เราต้องฟาร์มตัวไอเทมซื้อของกิจกรรมเนี่ย หมายถึงว่าไอตัวเนี้ยอันเนี้ยมันฟาร์มได้แค่ในอีเวนต์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครขาดของ อะไรก็ดูตามด่านแล้วกันนะ แปด เก้า สิบ นะครับ โอเค เรามาดูศัตรูกันก่อนนะ ก็จะมีเจ้าตัวนี้ที่วิ่งไวๆ มีตัวนี้ที่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่แค่มันจะออกมาเยอะหน่อย แล้วก็มีเจ้างูที่ว่า จะโจมตีศัตรูที่เป็นธาตุตรงข้ามกันก่อน นะครับ คือจะ ถ้าตัวไหนเป็นธาตุตรงข้ามกับตัวมันอ่ะ เออ มันจะไปเล็งตัวนั้นก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะ คือตัวนี้เนี่ย จะ เจ้าตัวใหญ่เนี่ย จะโจมตีแรงขึ้น ถ้าเกิดไปโจมตีศัตรูที่เป็นธาตุตรงข้ามกับตัวมันนะครับ ซึ่งแรงขึ้นแบบแรงขึ้นมากเลยนะ ตัว Defender เราอาจจะตัวระเบิดได้เลยนะครับ ซึ่งตัวมันเองเนี่ยก็มีเลือดที่ค่อนข้างเยอะ Attack ก็เยอะ เยอะมากพอสมควรเลย แล้วก็ Defense ที่เยอะเช่นกัน ค่า Resist ก็ ไม่ได้น้อย แต่ว่าถ้าเทียบแล้วก็คือเอา Damage เวทอะตีมันจะดีกว่านะครับ เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็นี่เป็นตัวด่านนะครับ ด่านทางเข้าฐานเราเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นะ ซึ่งศัตรูมันจะมาจากสองทาง คือด้านบนกับด้านล่าง แล้วก็จะมาบรรจบกันตรงนี้นะครับ เข้าด้านนี้กับเข้าด้านนี้นะ ตรงนี้เนี่ยมีแท่น มี มีช่องสำหรับ ที่ศัตรูเดินผ่านแล้วเปลี่ยนสีด้วยนะครับ ซึ่ง มอนทั่วไปอ่ะมันจะเดินตามเลนของมันนั่นแหละ แต่ไอ้เจ้าตัวใหญ่อ่ะมันจะมีสองตัวสุดท้ายที่แบบว่า มันจะเดินสลับเลนกันแล้วเปลี่ยนสีอะนะ แต่ว่าผมจะเล่นแบบว่าไม่ให้มันเปลี่ยนสีเลยนะครับ คือเราจะเอาตัวไปดัก ไม่ให้ ไม่ต้องให้มันเปลี่ยนสีเลยนะ แล้วเราก็ค่อยเอา damage เวทของเราลุมตีมันไปเรื่อยๆแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า วิธีที่ผมจะเล่นเนี่ย เราจะไม่ค่อยได้ใช้พื้นที่ที่เป็นสีเท่าไหร่นะนะครับ โอเค ก็อันนี้เป็น ทีมที่ผมใช้นะ ก็เช่นเคยก็คือเนื่องจากว่าด่านนี้เป็นด่านที่ฟาร์มได้ เพราะฉะนั้น ผมจะใช้ตัวละครให้น้อย ซึ่งอันนี้ผมใช้แค่ห้าตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้หกดาวเลยเนาะ ที่ยังเหลืออยู่เยอะ สามารถเอาตัวละครมาใช้เพิ่มได้ หรือใครจะเอาตัวแบบว่าที่ไม่ได้อัพมาฟาร์มค่าทัดอะไรเงี้ยได้เช่นกันนะครับ โอเค เรามาดูกันก่อนนะใช้อะไรบ้าง ตัวละครผมขอเรียงนิดนึง อ่ะ
はい、
ตัวละคร
わかりました。
อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราต้องใช้ damage เวทนะครับ เพราะฉะนั้นผมใช้อามิยะกับ Click นะ เช่นเคย น่าจะเห็นกันบ่อยแล้วแหละ ก็ขอเป็น damage เวทละกันนะครับ น้องแกะเกลเบะอะไรเงี้ยใครมีก็ใช้งานได้แน่นอนนะ ขอเป็นแบบ damage เวทแรงๆนะครับ ซึ่งผมใช้สองตัวเลยนะ เท็กซัสอันนี้ก็เป็นตัว Vanguard นะครับ ก็ ผมใช้เป็นเท็กซัสเพื่อเอามายืนค้ำเลนตอนช่วงต้นด้วย แต่ใครที่ รู้สึกว่าตัวเดียวไม่พออะไรเงี้ย ก็ใช้สองตัวก็ได้นะ เราค่อยถอนออกทีหลังก็ได้นะครับ หรือใครจะใครคิดว่าใช้ Myrtle ตัวเดียวแล้วทันอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะ เอ่อ Cuora อันนี้เป็น Defender นะครับ ก็ ตัวนี้จะรับภาระหนักนะครับ เพราะว่าต้องรับ damage ต้องรับต้องรับมือกับเจ้าตัวใหญ่นะครับ จากทั้งสองเลนเลยนะ เพราะฉะนั้น ขอเป็น Defender ที่ถึกๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเจ้าตัวใหญ่มันตีเป็นกายภาพ ตัวที่ defense หนาๆเนี่ยจะเอาไปยืนชนได้ดีนะครับ ส่วน Sussurro นี่เป็น heal เดี่ยวนะ ด้วยตำแหน่งยืนตำแหน่งอะไรแล้วการใช้ heal เดี่ยวจะเหมาะสมกว่า แต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริง เอาตัว heal มาเพิ่มก็ได้ หรือถ้าเกิดใคร damage ไม่ทัน เอา damage เวทมาเพิ่มก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาตัวแท้งมาเพิ่มอะไรเงี้ยแบบแบ่งเลนกันยืนอะไรก็ได้เช่นกัน แต่สำหรับผม ผมว่าใช้เท่านี้ก็โอเคแล้ว โอเค ดูเลยแล้วกันนะครับ ตัวละครของผมทุกตัวเป็น skill level เจ็ดนะ ยกเว้น Texas เป็น skill สอง เอ็ม หนึ่ง นะครับ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นนะ ไม่ได้จำเป็นอะไร
出発する。
อ่ะ นี่ผมจะลง Texas มาก่อนนะครับ
始めよう。
ที่ผมบอกนะว่าอันนี้ผมจะไม่ได้เน้นใช้พื้นที่ที่เป็นสีสักเท่าไหร่นะ
了解した。誰にも縛られるつもりはない。
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการมอนเดินสลับเลน มีการเปลี่ยนสีก็เลยใช้แบบนี้ผมรู้สึกว่ามันจะง่ายกว่า นะครับ อ่ะเนี่ย
おバカさんたち、
Cuora ผมยืนไว้ตรงนี้นะ
僕が相手だよ。
การยืนไว้ตรงนี้จะทำให้มอนที่มันมาจาก ทาง มันคือตัวใหญ่ด้านบนอ่ะมันจะออกสองตัวในขณะที่ด้านล่างจะออกแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่ง
命令を。
ตัวที่มันออกด้านบนน่ะมันจะมีตัวหนึ่งที่มันเดินเลนบนเลยกับอีกตัวหนึ่งที่มันเดินลงล่างในขณะที่เลนล่างอ่ะมันออกมาตัวเดียวแล้วมันขึ้นข้างบนเลยนะครับ
了解しました。
เนี่ยมาแล้ว นะ เพราะฉะนั้นการวางตัวตรงตำแหน่ง Cuora เนี่ยคือแบบว่าอยู่จุดเดียวดักได้หมดนะครับ
了解した。
เราแค่ต้องการ Texas มายืนดักมอนช่วงต้นเฉยๆนะ
皆さんが私のことを信じてくれてますから。
หรือจริงๆ จะเอา Texas มายืนตรงนี้ก็ได้นะ หรือใช้เป็น Myrtle อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคิดว่าเราฆ่าได้มอนไวพออะไรเงี้ย เราต้องการเร่ง ดี พี มากกว่าอะไรเงี้ยเป็นต้นนะนะ เนี่ยตายแล้ว แค่ใช้ damage เวทสองตัวลุมกันตีก็โอเคแล้วนะครับ มอนที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะ ตีกันไปเรื่อยๆนั่นเอง
命令を甘っている。
เอาล่ะ ตัวใหญ่ด้านล่างออกมาแล้วนะครับ ถึงตรงนี้เนี่ย Texas มันจะทน damage ไม่ไหวอะนะ หรือจริงๆจะเร่ง skill กดมาก็ได้ แต่ว่าผมถอนออกเลยแล้วกันนะครับ
了解した。はい、この声は。
จะได้เห็นว่ามันจะเดินขึ้นข้างบนนะ แล้วมันจะจากตัวล่างมันจะออกมาเป็นสีดำ แล้วขึ้นข้างบนมันจะกลายเป็นสีขาว ในขณะที่ตัวบนเนี่ย มันจะเป็นสีขาว แล้วเดินลงมาข้างล่างเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าตัวแรกอะตัวแรกเป็นสีดำนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่นั่นแหละ ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว อันนี้เราก็ อันนี้ตัวงูมันเดินช้าอยู่แล้วนะครับ
あなたの考えは
มันมันนอกจากมันจะเดินช้าด้วย
お見通しです。
มันยังเอะอาจจะตีเราอีกนะ เพราะฉะนั้นเราเอา damage ลุมตีมัน มันก็ตายแล้วครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเดินหลุดนะนะ เนี่ยครับ เท่านี้นะ ประมาณนี้ ก็อย่างที่เห็นใช้แค่ ห้า ตัวก็ผ่านแล้วนะครับ หรือจริงๆจะใช้น้อยกว่านี้ก็ได้นะใครใช้
勝者ゼロだね。
หก ดาวเก่งๆอะไรไม่ว่าจะเป็น
さすがはドクターの指揮。
ทอน
頼りになるよ。
Mountain หรือจะใช้ Vanguard อย่างซากะ แบ็คไปอะไรเงี้ย หรือถ้าเกิดไม่ใช้ตัว heal เลยใช้ตัวแท้งเป็นซาเลียอะไรก็ได้นะครับได้ หรือตัวเวทจะใช้เป็นแบบน้องแกะอะไรพวกนี้ก็ได้เช่นกันนะครับใครมีตัวดีกว่านี้น่าจะใช้ตัวได้น้อยกว่านี้แน่นอนนะ ก็ อันนี้เป็นคลิปแนวทางในการผ่านด่านพร้อมกับทำการฟาร์มด้วยนะครับ ผมก็เลยใช้แค่ตัวแค่นี้พอนะ อย่างที่บอก เอาตัวเพิ่มได้ เอาตัวมาเพิ่มได้นะครับ ใส่ตัวเพิ่มได้ หรือใครจะเอาตัวไปฟาร์มทัสก็ได้ แต่ว่าขอเตือนอีกเช่นเคยว่าถ้าใครจะยืมเพื่อน อย่าลืมว่าถ้ายืมเพื่อนมาเราจะกด auto ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยเล่นแบบนี้ดีกว่านะ จะได้เอาตัวมาแทงกันได้ง่ายนะครับ โอเค ใครชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย